สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูสูตรแนวทางลาวพัฒนาครับ งวดประจำวันศุกร์ที่ 30 นี้ครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่ 2 ครับ เราไปดูสถิติย้อนหลังกันนิดนึงครับ สูตรนี้เข้ามาแล้วครับ งวดที่ 1 งวดที่ 2 งวดที่ 3 งวดที่ 4 ครับ งวดที่ 5 เราลงให้เป็นครั้งแรกครับก็เข้าไป งวดนี้จะเป็นงวดที่ 6 ครับ เราไปดูรายละเอียดสถิติย้อนหลังกันนิดนึงครับ งวดที่ 1 ครับ งวดที่ 1 เราคำนวณให้ 9192 5152 ครับ เลขที่ออกครับ 4091 ครับ เข้าไปที่ 91 ตรงๆเลยครับ 2 ตัวบน งวดที่ 2 ครับ เราคำนวณให้ 9899 5859 ครับ เลขที่ออก 8789 ครับ งวดนี้เข้าตัวกลับครับ 2 ตัวบน งวดที่ 3 ครับ เราคำนวณได้ 3637 9697 ครับ เลขที่ออก 2597 ครับ งวดนี้เข้า 2 ตัวตรงๆอีกแล้วครับ 2 ตัวบน 97 งวดที่ 4 ครับ เราคำนวณได้ 04056465 เลขที่ออกครับ 2146 ครับ งวดนี้เข้าตัวกลับครับ 2 ตัวบนครับ เป็นตัวกลับคำนวณได้ 64 ครับ เลขที่ออก 46 งวดที่แล้วครับ เราลงให้เป็นครั้งแรกครับคำนวณได้ 0304 6364 ครับ เลขที่ออกครับ 6374 ครับ งวดนี้เข้าไป 2 ตัวล่างครับ 63 ตรงๆ งวดนี้ครับเป็นงวดที่ 6 ประจำวันศุกร์ที่ 30 ครับ เราไปดูวิธีคิดวิธีทำกันเลยครับ วิธีคิดวิธีคำนวณหาหลักสิบครับ เราจะใช้หลักร้อย1ครั้ง หลักสิบ1ครั้ง หลักหน่วย1ครั้งครับ เอามาบวกกับ 9 คงที่ครับ 9 คงที่ได้เท่าไหร่ เอามาบวกอีก 6 คงที่ครับ เรามาคิดกันเลยครับ3บวก7เป็น 10 ครับ 10 เราก็เอา 0 ตัวเดียวครับ มาบวกกับ 4 ได้ 4 ครับ เอา 4 มาบวกกับ 9 คงที่ได้ 13 เอา 3 ตัวเดียวครับ มาบวกกับ 6 คงที่ 3บวก6ครับเป็น 9 หลัก 10 เราจะได้ 3 กับ 9 ครับ 2 ตัว เรามาดูหลักหน่วยกันต่อครับ หลักหน่วยเราจะใช้หลักหน่วยตัวเดียวครับ มาบวกกับ 7 คงที่ 4บวก7ครับเป็น11ครับเราเอา1ตัวเดียวครับมาใช้แล้วก็เดินหน้า1แต้ม เป็น1กับ2ครับหลักหน่วยเราจะได้1กับ2ครับ มาจับคู่กันเลยครับจับคู่กันได้3 1 3 2 9 1 9 2ครับ รอลุ้นกันครับ3 1 3 2 9 1 9 2จะมาให้เห็นไหมครับวันศุกร์นี้ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ